สวัสดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะลงกันเป็นกองอีกเหมือนเดิมนะคะลงเป็นกองอีกเหมือนเดิมนะคะวันนี้นะคะ วันนี้มาถ่ายอยู่ที่หลังบ้านนะคะหน้าบ้านรถแน่นนะคะวันนี้จะพามาดูใส่รถกระบะตัวสูงทั้งนั้นเลยนะคะใส่รถกระบะตัวสูง6รูนะคะได้ทุกรุ่นยกเว้นนาวาร่ากับ MG นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้พามาดูนะคะ ราคาหลักพันกองอยู่นี่ราคาหลักพันทุกชุดค่ะ ราคาหลักพันทุกชุดนะคะมาเริ่มตั้งแต่ชุดแรกค่ะราคาเริ่มต้นตั้งแต่ กองอยู่นี่ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 7,900 นะคะ 7,900 บาทนะคะใส่รถกระบะตัวสูงนะคะเดี๋ยวพามาดูชุดที่1เลยนะคะ ชุดนี้เป็นแม็ก TE 37 TE 37งานอีตันนะคะงานอีตันเพราะอะไรสีนะคะสี ก้านมนนะคะเนี่ยค่ะดูสีทรงก้านนะคะชุดนี้งานอีตันนะคะมาพร้อมกับยาง265 60 18 ปี 10 ปี 16นะคะยางเป็นแม็กซิส3เส้นแล้วก็มีบิดสโตน1เส้นนะคะมีรอยขอบตามการใช้งานบ้างนะคะแต่ได้แม็กงานอีตันนะคะได้ความทนนะคะอันนี้4ล้อทั้งแม็กทั้งยางนะคะราคา 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะแม็กงานอีตันยางใส่รถกระบะตัวสูงราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ หรือใครจะหาเวลนะคะหาสายเงาเงาแต่ราคาหลักพันเงาทุกวงเงาทุกวงนะคะไม่มีเกลือนะคะเงาทุกวงไม่มีเกลือเลยแต่มีรอยขอบ1วงนะคะ ชุดนี้มาพร้อมกับยาง265 60 18 ปี 17นะคะชุดนี้เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นค่ะเวลใส่รถกระบะ6รูตัวสูงราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นค่ะชุดนี้นะคะ 7,900 บาทเท่านั้นก็ได้เวลเงาเงาไปใส่นะคะใครจะขายหมื่นกว่าเวลต้องแพงแน่ๆเลยแต่วันนี้เวลราคาเพียง 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะแล้วก็เดี๋ยวพามาดู TE 37อีกชุดหนึ่ง มาพร้อมกับยางออสโตนนะคะ TE 37งานยูต้าล้อสวยทุกวงนะคะล้อสวยทุกวง มาพร้อมกับยางออสโตนนะคะยาง265 60 18วันนี้จะพามาดูยางใส่รถตัวสูงค่ะ265 60 18ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ ยางประมาณนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มาจัดโปรใส่รถกระบะตัวสูงราคาเพียง 7,900 บาทค่ะชุดนี้นะคะ 7,900 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาดู TE 37สีดำนะคะอุ้ยนานๆเข้านะคะ TE 37สีดำมาพร้อมกับยางฟอร์เคนด้วย เดี๋ยวให้ดูดอกยางชุดนี้นะคะ ให้ดูดอกยางชุดนี้เหอะวิ่งหรือเปล่า นี่ ดอกหนาทุกเส้นนะคะยางล้อไร้รอยแต่เหมือนเห็นตำหนิแวบๆหนึ่งวงค่ะชุดนี้นะคะ นี่มีตำหนิขอบแค่นี้นะคะ1วงนะคะชุดนี้นะคะสีดำสีเดิมไม่ได้ทำสีนะคะชุดนี้นะคะเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะชุดนี้ราคาเพียง 9,500 บาทค่ะ 9,500 บาทเท่านั้นยางฟอร์เคน265 60 18ใส่รถกระบะตัวสูง6รูนะคะราคาเพียง 9,500 บาทค่ะชุดนี้นะคะ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาดูใส่รถตัวเตี้ยนะคะรถตัวเตี้ยคลิปนี้มีรถตัวเตี้ยแถมมา1นะคะ เป็นแม็กเวลวินเลต5รูนะคะขอบมีรอยบ้างนะคะเวลวินเลต5รูนะคะ นี่นะคะ มี4วงนะคะ ชุดนี้ ราคาเพียง 7,900 บาทเวลวิลเลต 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะ 7,900 บาทค่ะชุดนี้นะคะ มี4วงนะคะ มี4วงค่ะ 7,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ เซตนี้มีแต่ราคา 7,900 บาทนะคะมาจัดโปร โมชั่นนะคะต้อนรับปีใหม่นะคะใครหาล้อใส่นะคะราคาเพียง 7,900 เท่านั้นนะคะร้านพูลลูนยางแตกร้านอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะร้านอยู่เลียบคลอง3จังหวัดปทุมธานีสนใจติดต่อได้ที่เบอร์0951199659นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์0951199659นะคะเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะที่ร้านพูลลูนยางแตกเดี๋ยวจะมาอัปเดตล้อมือสองสภาพคัดเกรดไม่ซ่อมไม่ดุ้ง มาให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ